Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ยังอยู่บ้าน อิงองศาอยู่นะคะ เขายายเที่ยง เช้านี้พามาชมหมอกยามเช้าทุกคนค่ะ หนาวมาก ตอนนี้หมอกมาเต็มเลยค่ะ หมอกเพียบเลย เยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปชมหมอกบนที่เขานะคะ เพราะว่าอีกฝั่งนึงจะเป็นภูเขาค่ะ อันนี้คือเป็นข้างบน อันนี้คือเป็นบนบ้าน บนบนชั้นที่ว่าพาถ่ายวิวค่ะ เดี๋ยวพาไปชมหมอก อาจจะมีเสียงเพื่อนๆแทรกนิดนะคะทุกคนค่ะ จะมีเสียงเพื่อนๆแทรกแทรกแทรกคลิปนิดนะคะ หมอกเต็มเลย ตอนนี้หมอกตอนนี้หมอกกำลังมาคุมเรานะคะ เดี๋ยวลงนะคะแป๊บนึงนะคะ ทุกคนทางชันมาก จะตกบันได อาจจะมีเสียงเพื่อนๆแทรกนิดนะคะ ต้องขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ยังไม่เยอะขนาดนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ หมอก เราอยากจะไปสัมผัสหมอกที่ จังหวัดอะไรนะ อ๋อเราอยากไปชมหมอกที่เอ่อเพชรบูรณ์ตอนแรกอยากไปเขาค้อ ไม่ต้องไปแล้วค่ะ อยู่บ้านเพื่อนที่อิงองศานี่แหละค่ะ หมอกเยอะมากทุกคนค่ะ ข้างหลังนี่เป็นภูเขานะคะ อันนี้คือเป็นภูเขานะคะทุกคน ภูเขานะคะภูเขาทั้งลูกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอกลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดไปถ่ายกังหันเสร็จเราจะกลับมีโอกาสจะกลับมาถ่ายให้นะคะว่าตัวนี้มันคือภูเขาจริงๆค่ะ จะสั่นหน่อยนะคะทุกคนเพราะหนาวมาก ไม่เตรียมเสื้อกันหนาวมาเลยเนี่ย หมอก ชอบหมอกมาก อันนี้เป็นภูเขาทุกคนเห็นไหมมีต้นไม้อยู่นะคะ เป็นภูเขา หมอกอันนี้เป็นอันนี้คือ แปลงผักเอ่อปลอดสารพิษนะคะหรือ ผักสลัดอะค่ะทั้งหมด เจ้าของสวนจะปลูกเองค่ะ อันนี้มี อันนี้คือสตรอเบอรี่นะคะเดี๋ยวหาจากหมอกมาเจอสตรอเบอรี่ได้ไงเนี่ย ฮะทุกคนนะ อันนี้ อันนี้คือสตรอเบอรี่ค่ะกำลังจะออกนะคะ นี่สตรอเบอรี่ นี่คือสตรอเบอรี่หมดเลยค่ะ มันพี่อ้อมปลูกไว้ แต่หมอกสวยมากทุกคนนี่ ตอนนี้หมอกคือกำลังลุมกำลังกำลังลุมฮารุค่ะ สวย มีสองคลิปด้วยนะ ถ่ายหมอกให้ชมกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพาไปชมกังหันกันค่ะ